สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะในมือของอ้อนี้นะคะมันคือผลของมะม่วงป่าค่ะเพื่อนๆค่ะซึ่งมะม่วงป่าตัวนี้มันร่วงมาจากต้นแม่ต้นนี้นะคะเพื่อนๆให้เพื่อนๆดู ลำต้นตรง สูงชะลูด ขึ้นไปด้านบน ลำต้นสวยมากเลยนะคะเพื่อนๆมะม่วงป่าเนี่ยมันจะมีกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์นะคะเพื่อนๆคือมันจะมีกลิ่นที่เป็นที่หอมค่ะหอมเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยดูเนื้อในของเขาตอนนี้เขาร่วงเต็มใต้ต้นเลยนะคะอ้อกำลังจะจัดเก็บเมล็ดของมะม่วงป่าเพื่อส่งให้กับเพื่อนๆคนไหนที่ออเดอร์มะม่วงป่าพร้อมเพาะกันเข้ามาถ้าเพื่อนๆสนใจอยากจะได้เมล็ดมะม่วงป่าไปปลูกติดต่อมาได้ที่อ้อเลยนะคะที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด หก ศูนย์ หก เก้า เก้า ห้า ห้า ไอ ดี ไลน์ เอ ยู เอ็น จี เอส เอ อาร์ เอ ศูนย์ เก้า อ่านว่าอังสราศูนย์เก้ากับเมล็ดมะม่วงป่าพร้อมเพาะจัดส่งทั่วประเทศมีบริการเก็บเงินปลายทาง ต้นสองต้นนั้นที่เห็นอยู่ไกลๆนั้นก็มะม่วงป่านะ ไม่ใช่ตะเคียนตะเคียน <laughs> โอเคขอบคุณเพื่อนๆค่ะสวัสดีค่ะ